เพื่อนนิดนึงปรึกษาเรื่องความรักก็ได้นะ
วันนี้เรามาถ่ายเบื้องหลัง
เขาไม่รักต้องทำยังไง ถ้าเกิดมีคนเขียนมาถ้าเกิดเป็นพี่
นี่คือ
แบกกระเป๋า
ไม่มีใครสนใจกูเลย
คุยตั้งนานไม่ได้แค่พี่น้อง
เขาไม่รักมาทำยังไงตากล้องครับ
นี่คือเบื้องหลัง ตากล้องค่ะ แล้วก็ประธาน
แล้วทำให้คนขนาดนี้เธอต้องเลือกเบอร์2แล้วนะ
โรงเรียนเราเขาไม่มีปัญหาอะไรมหาศาล
เขาไม่รัก
จริง
ทำยังไง
แล้วไหนรักภาษาความรักนะคะ
จ้า นี่คือว่าที่ประธาน say hi
ไบโอก็พูดอย่างนี้
say hi อ๋อร้อน ร้อนมาก
ยืนตรงนี้ก่อนเพื่อให้รับแสงใช่ไหมโอยืนอย่างนี้แล้วก็หันหน้า
ทีมงานมีทั้งหมด 11 คน แต่ว่าทำงานกันอยู่ 2 คนค่ะทุกคน นี่คือทีมงาน นี่ทำกันอยู่ 2 คน คนอื่นก็คือ <laughs> แบกของ
เบอร์2แล้วน้องๆทำให้ขนาดนี้แล้ว
ถ้าดูเบอร์
อุ้ยร้อน
<laughs> ร้อน โอ้ร้อนมากค่ะ ร้อนสุดๆเธอดูคนนี้
ไอ้หวานถือหวานถือเขาจะไปกวาดถนนให้เพื่อนอุ้ยนี่มาช่วยกูถือหน่อย
คนนี้เขาเป็นอะไร มาเอามา
มาชิบหาย
เราลอง นี่คือโรงเรียนของเรานะคะ นี่คือสนามบอลเล่ของเรามีทั้งหมด2สนามนะคะ เราจะพามารีวิว นี่คือสนามบอลเล่หนึ่งนู่น ตรงนู่น อันนี้คืออันที่สอง
เราจะเปลี่ยนตะข่ายที่มันขาดให้เป็นตะข่ายใหม่นะคะ
อ๋อนี่ ใช่แล้วค่ะ นี่คือ เพื่อน เอ๊ะ มันย้อนแสงอะ
สภาค่ะ
เพื่อนสภา มาชิกสภาอีกหนึ่งคน ของเรา ตอนนี้คือเพื่อนๆกำลัง ถ่ายทำอ้าว
<laughs>
เรากลายแบบ
ผิดด้าน
เรามาอยู่ผิดด้านนะคะ เราก็จะมาหลบตรงนี้
แล้วเราถ่ายวงล้อ vlog
vlog ห้องนั้นเป็นห้องสมุดค่ะทุกคน
walk ไปว่าเดินนะถ่ายลงเดิน
ถ่าย
<laughs> โอเคเพื่อนไม่ get
โอเค นี่เพื่อนกำลังถ่ายเราจะมาให้กำลังใจ
กูคือกันวันนี้
เอาใหม่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะตบมือให้ตืดตืดตืด
หยุดก่อนห้องสี่หยุดห้องสี่หยุดห้องสี่ ห้องสี่เข้าไปข้างบนข้างบน
ไหน
หวานมึงขี่กันขี่ไม้กวาด เอ้ยปามขี่ไม้กวาดไปเดี๋ยวเขาพาเรา
ไปหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะไปเลย
ไม่เป็นไรใหม่พร้อม
เร็วเองขี่ไม้กวาดกับเขาหน่อย
อะไรนะ
ขี่ไม้กวาดกับเขาหน่อย
เขาเหรอเขากำลังถ่ายเบื้องหลังอยู่เองเขาถ่าย
ไม่เป็นไร
vlog
ขี่ไปด้วยกันกัน
ไปเลยไปเลยเฮ้ยยังไม่ได้ ตัวโจร
ยังไม่ได้ขี่ไม้กวาดวิ่งเลย
ทำอะไรเหรอ
ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน
เอ้าอยู่มุมไหนก็ผิดไปหมดเลยเราต้องย้ายที่
ตรงนั้นแหละวุ้นตรงนั้นแหละ
นี่ วุ้นกวาด อุ้ยตกใจ นี่เพื่อนกำลังถ่ายกันอยู่ ทุ่มเทแรงกายแรงใจมากเราต้องเลือกเบอร์
สองค่ะ
เบอร์
สองค่ะ
เบอร์
สองค่ะ
เบอร์
<laughs> พอเถอะ ป้ายยาแล้ว
เบอร์
เราจะเยี่ยมป้ายยาให้น้องๆแล้วน้องๆต้อง ตาม
ผู้ชายกระเป๋าน่ากลัวมาก
อันนี้คือตึก
ตึกเรียน
สาม นี่คือตึกเรียนนะคะเป็นตึกสามของเราแล้วก็
ตึกเป็นตึกนาฏศิลป์กับตึกสุขศึกษานะคะ
ใช่ค่ะตึกนาฏศิลป์สุขศึกษาตึกศิลปะตึกเกี่ยวกับสายศิลป์
ดนตรี
ดนตรีนะคะแล้วก็ตึกนู้นตึกสี่เป็นตึกอะไรคะ
ตึกภาษาไทยกับตึกคณิตศาสตร์
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีตึกห้าอยู่ฝั่งนี้เอ้ยไม่ใช่
สังคมกับอังกฤษ
อันนี้ไม่ใช่ตึกห้านี่ตึกหนึ่งค่ะขอโทษค่ะนี่คือตึกหนึ่ง ตึกหนึ่งคืออะไรคะ
เพื่อนค่ะ
ตึกหนึ่งคืออะไรอุ้ยอุ้ย วุ้นไป ตึกหนึ่งคือตึกอะไรคะคุณหวาน
คือตึกของ
หันหน้าเขาก่อน
ตึกวิชาการค่ะ
ใช่ค่ะ
ตึกวิชาการสำนักงาน ผู้อำนวยการค่ะ
และ ใช่ แล้วก็ นี่เป็นภาพเบื้องหลังในการถ่ายทำการถ่ายนโยบาย
อุ้ยไปฉากถังขยะกันดีไปเองไปฉากถังขยะกันดี
ของเบอร์ 2นะคะ เราต้องมีฉากถังขยะด้วยนะ
สวยเอา
อยากได้ฉากถังขยะมาก
อุตส่าห์ลงทุนนั่งแตกๆขนาดนี้แล้วน้องต้องเลือกเบอร์พี่นะ
เลือกอะไรนะคะฝากของ
เบอร์สองนะคะเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
ขายของ เบอร์อะไรคะ
เบอร์2ค่ะ ทุกคนนะคะเบอร์
ขายของ
มีความสะดุด
2 เบอร์2ค่ะ
เอ้ย
<laughs> น่ารักเชียร์
เสียง
มีความสะดุด
เบอร์2ค่ะ
อีโบโซนี่ฮอร์
สองมาเบอร์สอง
เบอร์2นะคะ
งั้นทำ vlog ทำ vlog ลงช่อง
ใช่ฉันทำ vlog ครั้งที่แล้วทำ vlog ยังไม่ได้ตัดต่อเลย
มันมีช่องอยู่วันนี้
โอ้
แต่ก็ไม่ได้ลงมาแล้วหลายวันหลายเดือนหลายปี
sorry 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 sorry
เพื่อน นี่กำลังถ่ายอยู่
เพื่อน my friend มึงต้องเรียกว่า friend friend
friend
เพื่อนเพื่อน
friend double friend โอเค
เป็นมายมก
ไม่เป็นไรค่ะหนึ่ง
มีการเฮ้ยลืมพูดสิ
ห้า
ดีนะไม่พูดจบก่อนแล้วค่อยนึกได้
ฮึบ
อันนี้คือโรงรถของเราค่ะ
ฮึบอย่าหัวเราะฮึบ ไม่เราจะ บูรณาการให้มันดีกว่านี้ ครูบอกว่าครูมีงบให้เป็นแสน
แชร์อะไรล่ะ
ก็พอศึกษาครูก็ไป เอาก็ตอนนั้นที่ครูมาบีบม.4ครูก็บอกว่าครูมีงบให้อยากทำอะไรบอก
พอละเดี๋ยวเพื่อนไม่มีสมาธิ เรากำลังถ่ายทำกันอยู่นะคะคุณหวานตอนนี้เรากำลังถ่ายทำเบื้องหลังการ
ก็อยากไว้ผมใหม่อ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวพึ่งสิเดี๋ยวมันคือขัดสิ
ที่ชนะ
อี
รางวัลแก่ผู้
ไม่ยาวไปยาวไป
กำลังหาเขาเรียกอะไรนะคำพูด
กิจกรรม e-sport นะคะเราจะจัดกิจกรรมทุกๆ1เดือนเดือนละ 1ครั้ง
อยู่ ตากล้องไปเปลี่ยนชุดมาค่ะ
เพื่อหาผู้ที่สมัคร
ตอนนี้ตากล้องไปเปลี่ยนชุดมา
ใน แต่
ใช่เบื้องหลัง
ละปีการศึกษาเพื่อ รับรางวัลก็แค่นี้
คำเครียดกันมาก ตอนนี้ เรากำลังเริ่มถ่ายทำกันแล้วนะคะแล้วเราจะไปดูการถ่ายทำในครั้งนี้
ร้อนแสงนะไปเอง
อ้าวย้ายที่แล้ว
แต่กูก็ต้องหนีเพื่อนได้ดิ
ใช่ หนีไหมเขาต้องหลบป่ะ
เห็นไหม
กูจะไปอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย
เขา กระเป๋า นี่เราอยู่ตรงใต้อาคาร3ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้คืออาคาร 5
เอาหน้าไปโผล่ตกทานตะวันที่ปาล์ม
อ่ะ
หน้าไปโผล่ตกทานตะวันดิ
บนขี้
หน้าไปโผล่ตกทานตะวันดิ
เหยียบได้ที่ไหนนะอันนี้คือ ต้นทานตะวันของเรา ต้นใหญ่มาก เราจะมารีวิวโรงเรียนให้นะคะนี่คืออาคาร5อุ้ยเดี๋ยวเขา
อาคารห้า
ไม่ใช่ตรงนู้นนี่อาคาร5ต้องเงียบแล้วค่ะทุกคน
8 กิจกรรมอีสปอร์ตนะคะ กิจกรรมนี้เราจะจัดขึ้นทุกๆ1 เดือนเดือนละ1ครั้งเพื่อหาผู้ ชนะในแต่ละปีการศึกษาค่ะ
เขามีปูอัด
เฮ้ยกระโปรงเปิดใช่ไหม
ทอด ชุบวิญญาณไข่
เขาก็อยากกินกับก๋วยเตี๋ยวนะ กินปูอัดกับก๋วยเตี๋ยว
เออเนาะน่าสนใจ
ไม่ใช่กระจกนะคะ เราคือกล้องไม่ใช่กระจกเราคือกล้องเบื้องหลัง
นิดนึง เห็นได้เหมือนกัน
นี่ปัญหาของเรากำลัง
มาแข่งขันกันภายในโรงเรียน
โอเคเราจะมาทำการรีวิวโรงเรียนเป็น
เป็นขั้นตอนนะคะ
อันนี้คือ
นี่นะคะชื่อดอกซันชายนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะสตรอเบอรี่ค่ะ
ที่เขาติดป้ายว่า
สตรอเบอรี่
ที่ติดป้ายว่าห้ามเดินในสนามเพราะเขาจะให้ยากขึ้น
สมองมันไม่เล่นเหมือนเมื่อวานอ่ะ
ใช่
แล้วพอยาขึ้นเต็มปุ๊บแล้วเขาก็จะให้เดินต่อ
จะได้แบบสวยงามตามท้องเรื่อง
ใช่
เนาะพอมัน
อันนั้นคืออาคารอะไรคะ
อาคารสอง
อาคารห้าค่ะ
เรายืนตรงนั้นแหละ
สองมันแม่
นู่น
หน้าน้อง
อาคารห้าอาคารห้า
ตรงนี้ อาคารคืออาคารอะไรคะ วิชาอะไร
อังกฤษสังคมประวัติหน้าที่พลเมืองสุขศึกไม่อะสุขศึกษา
อ๋อสุขศึกษาอยู่ตึกนี้ค่ะตึก3มองเห็นไหมแล้วก็อาคารนั้นคืออาคารอะไร
ความสนใจ คนที่สนใจในการเต้น cover dance ร้องเล่น
นั่น ตรงนั้นคืออาคาร2 นะคะ
รำวงอ่ะแล้วคือ
ตอนนี้ก็คือพูดกันเรื่อง
มันจะพิมพ์มาประมาณแบบพันใบแบบเนี้ยแล้วบ้านเขาก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้
ลำวงย้อนยุคยอมย้อนยุค
ก็คือแบบซื้อช่วยกันอะไรแบบเนี้ยซึ่งถามว่าใช้ไหมไม่ใช้เลยช่วยวัดไปเฉย
<laughs> น้องทานตะวัน
เอาตรงไหน
ตรงไหนดีเดี๋ยวเราจะเลือก location ตรง
ตรงนั้นหรือเอาตรงนี้
เอาตรงนี้แหละเขาว่า
เอาไฟรีบเถอะ
อ่ะนั่งตรงนี้เลยเออไปโอนั่งตรงเนี้ย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แดดอะ
เออหรือว่ายืน โอเคเดี๋ยวเราจะมาดู ฟิบ
จะโดนด่าไหมละเอียด
เฮ้ยอย่าโยกอย่าโยก
โดแน่
โรงเรียนนะคะของประเทศ เช่น วันฮาโลวีน วันวาเลนไทน์ วันภาษาไทย วันวิทยาศาสตร์ โดยที่เราจะเน้นกิจกรรมให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ป.2ค่ะป.2
ทำไมไม่เขียนสอดคล้องกับมาตรการ
นี่คือการถ่ายทำเบื้องหลังเราจะไปหาทานอสกันค่ะ
วันนี้สมองโคตรตื้อคิดอะไรไม่ออกเลย
จริงวันนี้วันเสาร์ เรามาเรียนวันเสาร์ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เรามาเรียนวันเสาร์ทุกคนเราเหนื่อยมากเราคิดอะไรไม่ออก2
ใช่เรามาเรียนวันเสาร์ กัปตันอเมริกา
บวก 2ยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่
<laughs> นี่คือสมองตื่นหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเอาสถานที่
เราเอากัปตันดีกว่า
ตรงนี้กัปตันอเมริกาเพราะว่าเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้อง ตรงนี้นะ เรากำลังเดินไปโดมอเนกประสงค์นะคะเป็นโดมที่ใช้ในการ เล่นฟุตซอล เดินมากับเขาหน่อยสิ เขามีเพื่อน